ที่นี่ยอมรับเลยนะคะว่าเขียว เดินแล้วรู้สึกสบายใจมองไปก็รู้สึกสบายตา ย้ำอีกทีนะคะที่นี่เมือง Copenhagen ประเทศเดนมาร์ก สวัสดีค่ะ เจอค่ะวารุตายังอยู่ในเมือง Copenhagen ประเทศเดนมาร์กเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช่ารถแล้วจะไปดูสถานที่สถานที่หนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไฮไลท์ที่ทุกคนมาที่นี่ก็ต้องไปนะคะ เราจะไปดูนางเงือกค่ะ อุ้ย ชนจักรยาน <laughs> ไปดูนางเงือกกันค่ะ ลูกสาวเช่ารถ เริ่มแรกว่าเราจะปั่นจักรยานเผอิญว่าวรุตาปั่นไม่แข็ง เมื่อปั่นไม่แข็ง เมื่อไม่มั่นใจก็อย่าทำเลยค่ะทำในสิ่งที่เรามั่นใจยิ่งมาอยู่ต่างแดนแบบนี้ เรื่องของการระมัดระวังเรื่องของความไม่ประมาทเป็นเรื่องสำคัญมากๆ เรื่องของสุขภาพนั่นคือเรื่องที่เราต้องคำนึงถึงตลอดเลยค่ะ ไปกันค่ะ ไปลุยกันเลย ลุยกันก่อนจะกลับประเทศเยอรมันกันในวันนี้ค่ะ นี่คือทางเข้า park ทิโวลี่นะคะ คนเต็มยาว เราไม่เข้า park เราไปที่อื่นกันค่ะโหยตรึม เยอะมาก ขอให้ทุกท่านเที่ยวกันให้สนุกกันเลยนะคะ เยอะมากโอ้ย ยาวไปถึง โอ้ย เยอะมาก เยอะมาก วรุตาให้ดูนี่นะคะโอ้ยยาวเฟื้อยไปถึงไหนคะเนี่ย เรากำลังเดินไปที่รถนะคะ ขอดูแมปรถหน่อยค่ะ เดี๋ยวนี้การสื่อสารต้องใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต้องเรียนรู้หมดเลยนะคะ วรุตาทำไม่เป็นต้องให้ลูกสอนแล้วค่ะ ไปกันต่อเลย เจอรถแล้วค่ะ แชร์นาว นี่เป็นรถให้เช่า เดี๋ยวเราจะขับกันไปดูนางเงือกด้วยกันค่ะ ไปกันค่ะ เริ่มออกตัวเดินทางกันค่ะ นี่คือรถไฟฟ้านะคะ ปุ่มสตาร์ทก็ใช้เป็นแค่กดปุ่มแค่นั้นรถก็ติดแล้วค่ะ
Ja, guck mal, die haben eigenen Fahrradlane. Das ist nicht so schlimm wie in Amsterdam.
Ja, gleich rechte Spur bitte.
Jetzt?
มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้เยอะมากเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ เรามาชมนางเงือกกันนะคะ Little Mermaid ค่ะ รถทัวร์คนมาชมกันเยอะมาก ดูจำนวนผู้คนนะคะ เรามาดูนางเงือกกันนางเงือกอยู่ไหนโอ้นี่ค่ะ เธอนั่งแบบเด่นสง่านึกถึงสงขลาเลยค่ะ นางเงือกบ้านเรา ตอนนี้มาเจอนางเงือกที่ประเทศเดนมาร์กค่ะ คนเยอะมากแล้วทุกคนก็ไปยืนถ่ายรูปกันแบบ แบบเยอะจริงๆ เยอะมากค่ะ เยอะสุดๆ เห็นต้นดอกเทียนแล้วอดที่จะเอามาฝากเพื่อนๆไม่ได้ รวมทั้งนี่คือต้นพุทธรักษา รวมทั้งนี่ค่ะ ปากกากรอง นี่ ดอกดาวเรืองบ้านเราค่ะ ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารให้เราได้นั่งรับประทานด้วยนะคะหูยเรือลำอย่างใหญ่ สตาร์เลเกน ลมพัดเย็นสบาย มีจักรยานให้เช่าด้วยนะคะ ผู้คนเยอะมากเลยค่ะ และวรุตาเห็นนะคะว่ากลุ่มที่มุมนี้จะเป็นกลุ่มคนจีนค่ะ ตามวรุตามาค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไป เป็นสถานที่
Ancient fortresses.
ที่มาเดินชมวิวคล้ายๆกับสวนสาธารณะใครทราบมุมนี้ช่วยบอกวรุตาด้วยนะคะว่าชื่ออะไร คือบรรยากาศที่นี่ยอมรับเลยนะคะว่าเขียว เดินแล้วรู้สึกสบายใจมองไปก็รู้สึกสบายตา ย้ำอีกทีนะคะ ที่นี่เมือง Copenhagen ประเทศเดนมาร์ก ประเทศที่ ได้ขึ้นชื่อว่า มีความสุขที่สุดในโลก วันนี้วรุตาได้มายืนอยู่ตรงนี้ ก็รู้สึกเหมือนตัวเองมีความสุขที่สุดในโลกค่ะ ก็เลยอยากจะส่งความสุขนี้ไปให้กับทุกๆท่าน ให้ได้รับความสุขแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดินกันไปยาวๆ ฝั่งทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นป้อมปราการ ป้อมปราการนี้นะคะ เราสามารถที่จะเดินผ่านแล้วทะลุไปถึงเขาเรียกว่าปราสาทของพระมหากษัตริย์ได้นะคะ สวยไหมคะ ถ้าสวยก็ตามวรุตามากันเลยค่ะ วันนี้ยิงยาวกัน ก่อนที่จะกลับประเทศเยอรมันเรามาชมสถานที่ที่นี่กันด้วยกันนะคะ พี่ปอย มาค่ะ เดินผ่านป้อมปราการด้วยกัน วันนี้วรุตาจะบอกให้นะคะว่า วันนี้ไม่มีแดด มาเดินกันแบบสบายไม่ร้อน เห็นทหารถือปืน วรุตาเห็นทหารถือปืนค่ะ เขาถือปืน แบกปูนไปโบกตึกปะคะ โจ๊กนะคะโจ๊ก วรุตามาถึงมุมนี้แล้วนะคะ เมื่อกี้ผ่านป้อมปราการโดยมีทหารผู้หญิงถือ ปืน ก็ ต้องรักษาความปลอดภัยกันด้วยนะคะ มากันค่ะอุ้ยสถาปัตย์อย่างเก่าแก่สวยงามมาก โอ้ยเห็นแล้วตื่นเต้นสวย ขอ action สวยมากๆเลยค่ะ เป็นหน้าต่างไม้แล้วก็สีนี้เป็นสีแดง สีเหมือนบ้านของวารุตาเลยค่ะ สีนี้ แล้วก็ทุกตึกนี้นะคะ เขาจะมี ลักษณะของการก่อสร้างที่มันเหมือนกันสีเหมือนกัน สีแดงสลับด้วยหน้าต่างสีขาว สวยมากๆเลยค่ะ นี่คือสันศิลปะเก่าแก่นะคะ สมัย เมื่อ100 ปีที่แล้วค่ะ
1725.
ดูอาคารนี้นะคะ สร้างเมื่อปี 1995 เกือบ 300 ปีที่แล้วค่ะ แต่การบำรุงรักษาของเขายังคงสวยงามมากมากเลยค่ะ มุมนี้นะคะ เขาจะปลูกต้นแอปเปิลไว้เยอะมากเลยค่ะ มุมข้างหน้าไม่รู้เป็นอะไรนะคะ มีรายชื่อผู้คนมากมายเลยค่ะ วารุตาไม่รู้ว่าหมายความว่าอย่างไร
Weil hier kommen sie nicht bei Dings. Südafrika.
วรุตาเห็นมีหลายประเทศมากเลยนะคะ มีประเทศอินเดีย องค์การ ฟิลิปปินส์ เนปาล อินเดีย จอร์เจีย อินโดนีเซีย คูเวต แล้วก็มีไทยแลนด์ด้วยนะคะ วรุตาให้ดูนี่ ไทยแลนด์ ศรีลังกา น่าจะเป็นสถานที่เมื่อก่อนน่าจะกลายเป็นสถานที่ที่เคยผ่านศึกมา
Das ist eine Schule.
นี่คือโรงเรียน นี่คือร้านไทยที่วรุตาเพิ่งเห็นครั้งแรกในประเทศเดนมาร์กค่ะ มุมด้านหน้าโน้นนะคะ จะเป็นพิพิธภัณฑ์ ของศิลปะ ตึกอาคารสวยมากๆเลยค่ะ
Hier rechts nochmal.
Moment. นี่มุมนี้วรุตาให้ดูเมื่อกี้เดินเข้ามาเป็นพระราชวังนะคะ เขามีอะไรกันบ้างข้างใน นี่ค่ะ ข้างในสวยมาก แล้วก็มีสถานที่ที่ดอกไม้ด้วยค่ะ เดินเข้ามาข้างในร่มรื่นมากเลยค่ะ มุมสองข้างทางต้นไม้นี่คือต้นลินเดอร์หมดเลยนะคะ ไปค่ะ เดินกันไปด้วยกัน โอ้ยสวยมาก มุมนี้นั่นคือดอกไม้หมดเลยค่ะ ช่วงนี้ดอกไม้เขาได้ ผ่านร่วงโรยไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงมีกุหลาบบานอยู่ สวยค่ะ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะมีเก้าอี้ไว้ให้คนนั่งนะคะ ไว้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่อยู่ตรงหน้า สวยงามจริงๆ วรุตาเห็นกุหลาบสีส้มมุมนี้ สีสวยเหลือเกิน สวยมาก วันนี้ไม่ค่อยมีแดดท้องฟ้ามืดครึ้มนิดหนึ่งนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นภาพที่ออกมาจะสวยสดงดงามมากๆ เขาบอกว่าอย่าให้อาหารสัตว์นะคะ